คลิปนี้สนับสนุนโดย LAWABUX ใครที่สนใจแล้วมองหาร้านบริการกดผลปีศาจของ Blox Fruits บริการกด game pass รับฟาร์ม แนะนำ LAWABUX ตอนนี้ก็มีบริการกด gem ให้กับ All Star ด้วยนะครับผมใครที่สนใจก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปอย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ โอเคนะผมสวัสดีนะผมท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับวันนี้อยู่ในเกมของ Roblox ใน map ของ All Star Tower Defense นะครับผมในวิดีโอนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะมาทำการรีวิว orb นะครับตั้งแต่ปล่อยอัปเดตมาผมก็ยังไม่ได้ลองเลยนะบอกตรงๆว่ายังไม่ได้ลองเลยนะครับสำหรับ orb ใหม่นะครับที่เพิ่มเข้ามานะครับให้กับตัวละครตัวละครหนึ่งนะครับที่มีชื่อว่าจอมันบูนะฮะหรือว่าซูเปอร์บูนะครับก็คือเป็นร่างผอมนะเป็นร่างผอมก็ถ้ามีหกดาวก็คงจะเป็นร่างจริงๆไม่น่าจะใช่อ้วนซูเปอร์นะแต่คิดว่าน่าจะเป็นคิดบูมากกว่านะครับอะไรประมาณนั้นนะครับก็โอเคในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาทำการรีวิวนี่เลยนะครับผมสำหรับซูเปอร์บูนะครับที่ใส่ orb นะครับก็เดี๋ยวเรามาเดี๋ยวเรามาดูที่บูปกติก่อนบูปกติเนี่ยใช้เวลา หก วิโจมตี หนึ่ง ทีนะครับ แล้วก็มีระยะ ยี่สิบ damage อยู่ที่ เก้าสิบห้า นะสำหรับบูเลเวลหนึ่งนะครับ ส่วนจอมันบูเลเวลแปดสิบ นะฮะ ก็ damage จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับ แล้วก็ระยะอยู่ ยี่สิบ หก วิโจมตี หนึ่ง ที อันนี้คือปกติอยู่แล้วเวลา level up จะไม่ลดความเร็วการโจมตีจะไม่เพิ่มระยะนะครับรัศมี แต่ว่าจะเพิ่ม damage นะครับ ก็ในวิดีโอนี้เดี๋ยวผมจะใช้ แปดสิบ เลยแล้วกัน เจ้าซูเปอร์บูนะครับผม ก็ใส่มาที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็ orb นะครับผมนี่ orb นี้นะครับ Demon M Orb นะครับผมหรือว่า Demon Majin Buu นะฮะอะไรประมาณนั้นสำหรับจอมันบูนะครับที่เป็นตัว M นะ Majin เนี่ยครับผมก็ผมซื้อมาแล้วนะเออผมซื้อ orb มาแล้วแต่ว่าสำหรับใครที่จะ craft เนี่ยใช้วัตถุดิบตามนี้เลยนะครับผม หนึ่งพันสองร้อย นะครับแล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อย นะครับมีอยู่ สาม อันตรงนี้ แล้วก็ถ้ามีเพชรนะครับผมแนะนำให้ซื้อเพชรมากกว่านะให้ เอ เอฟ เค หรือว่าฟาร์มเพชรในในโหมด orb เนี่ยแหละแล้วก็มาซื้อดีกว่าเพราะว่าเอาจริงๆคือมันผมเนี่ยผมเล่นมาโคตรเยอะครับทุกคนผมพูดตรงๆผมเล่นมาโคตรเยอะครับแต่ดู material ผมดิแค่ สองพัน เองอันนี้ผมพูดว่าแค่นะครับทุกคนเพราะว่าผมเล่นเยอะมากๆนะครับผมเป็นคนเล่นเยอะมากแต่ได้แค่นี้เองนะฮะแนะนำว่าใช้เพชรซื้อดีกว่านะครับ แล้วก็เล่นอันเนี้ยฟาร์มอันเนี้ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆในอนาคตมีอะไรดี แล้ววัตถุดิบเราพอเราก็แลกมาเลย ก็โอเคเดี๋ยวเราจะมารีวิวตัวนี้แล้วกันนะสำหรับ Demon Orb นะครับผมเนี่ยเราก็ซื้อมาแล้วนะครับ ก็ดูที่ Stat Orb นะครับผม ก็คือ base การวางเนี่ยจะเพิ่ม ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ไออัปเกรด base เนี่ยมันจะเพิ่ม หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้กับ super boo เท่านั้นนะจ๊ะโอเคเราจะใส่ไปที่ super boo ครับก็คือซูเปอร์บูเนี่ยมันจะเป็นตัววางพื้นนะครับผมแล้วก็มันจะตีแอร์ด้วยนะครับมันเป็นไฮบริดนะครับผมถือว่าดีมากๆเรามาดูกันว่าจอมันบูที่ใส่ orb มันจะดีขนาดไหนนะโดยผมจะเอาโงกุลเบจิต้าไปด้วยนะครับนี่ผมจะเอาโงกุลกับเบจิต้าไปด้วยเพราะว่าโงกุลกับเบจิต้าเนี่ยเผื่อเราเขาเรียกอะไรเผื่อผมจบคลิปแล้วผมแบบอยาก wave ยาวๆเงี้ยฟาร์ม wave อะไรก็ว่าไปนะครับรีวิวในโหมดนี้แล้วกันแต่ก็ขอแอบ spoil นิดหนึ่งนะครับสำหรับอัปเดตถัดๆไป นกที่ไหนวะ ในอัปเดตถัดไปไม่ก็อีกอัปเดตหนึ่งนะครับผมจะมีโกคู จี ที นะ อันนี้ผมแอบ spoil นิดนึง ก็คือจะมีโกคู จี ที นะครับผมที่เป็นสี่ดาวเมื่อประมาณอัปเดตที่แล้วนะครับ แล้วคืออัปเดตถัดไปหรือว่าอีกถัดไปอีกเนี่ยจะมีโงกุลนะภาค จี ที นะโกคูนั่นแหละนะครับภาค จี ที อ่าห้าดาวนะครับ แล้วก็จะมีหกดาวด้วยนะครับ เหมือนเหมือนหนวดดำช่วงช่วงที่มาแรกๆอ่ะคือแบบ หนวดดำมาเสร็จปุ๊บก็คืออีกอัปเดตหรือสองอัปเดตนี่แหละหนวดดำหนวดดำหกดาวมาอะไรประมาณนั้นนะก็จะประมาณนั้นนะครับผมก็เรามารอดูกันนะโอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอวางบูตรงนี้แล้วกันนะครับแล้วก็ ปรับภาพให้มันแบบนี่ effect high นะครับเป็นตัวยืนพื้นนะครับพอวางไปเห็นไหมตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งพันยี่สิบ นะครับเวลแปดสิบนะ ก็เป็นการโจมตีแบบพื้นนะครับช่วงแรกๆนะครับแล้วก็เป็นเดี่ยวด้วยนะครับหกวิโจมตีหนึ่งทีถามว่าดีไหมคือผมคิดว่าช่วงแรกๆคือมันไม่ค่อยดีนะ เออ จริงๆคือช่วงแรกๆมันไม่ค่อยดีครับเอาเป็นวางช่วงหลังๆน่าจะดีกว่าอะไรประมาณเนี้ยมันจะคล้ายๆกับโจรูโน่ครับผมมันคล้ายๆกับโจรูโน่ก็ orb บูที่มันทำได้เนี่ยมันก็คือ buff damage ใช่ไหมตอน base วางแล้วก็ หนึ่งพันเปอร์เซ็นต์ ในการในการอัปเกรดนะครับก็คือเยอะมากเลยนะเยอะมากเดี๋ยวมารอดูกันนะว่าช่วง ช่วงแบบ late late เนี่ยดูที่ damage มันจะประมาณเท่าไหร่นะครับ นี่ผมจะเอาเบจิต้าวางตรงนี้นะครับดราก้อนบอลมากๆเลย <laughs> พอมันตันเนี่ยเดี๋ยวผมจะทำการ buff ด้วยเออร์วินให้ดูด้วยนะครับก็อย่างที่เห็นนะครับทุกคนดูดิ ตีอย่างช้าครับ เพราะว่ามันหกวิโจมตีหนึ่งทีไง เออแล้วคือเป็นตัวตีเดี่ยวครับ สำหรับผมคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> ช่วงแรกคือไม่ค่อยดีเท่าไหร่แนะนำให้วางช่วงช่วงหลังๆมากกว่าเดี๋ยวพอเราอัพไปนะครับทุกคนมันจะตีเป็นทรงโคนนะเออเป็นทรงโคนแล้วก็เป็นทรงกลมนะครับตอนนี้คือตีแบบเดี่ยวไปก่อนโอเคเดี๋ยวเรามาอัปเกรดเลยนะครับผม อัปเกรดหนึ่งขั้นนะครับอัพไปแล้วสิเมื่อกี้อัพไปแล้วนะครับก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยแปดสิบหก นะครับระยะก็คือ ยี่สิบ นะฮะหกวิโจมตีหนึ่งทีพอเราอัพอีกขั้นหนึ่งก็ damage จะอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับระยะ ยี่สิบเก้า นะครับก็ยังเป็นตีเดี่ยวอยู่นะฮะ แล้วก็ถ้าเราอัพอีกนะครับก็เพิ่มระยะหนึ่งนะฮะแล้วก็ damage เพิ่มอีกตอนนี้เรามีเท่าไหร่ตอนนี้เรามี ห้าพันสี่ร้อย นะครับเรากดอัพนะครับเนี่ยเป็นทรงโคนแล้วทุกคนอันนี้ก็จะเปลี่ยนท่าใหม่ด้วย อ่าเป็นการโยนพลังขึ้นไปนะครับผมตอนนี้ผมคาดหวังไว้ว่าเบจิต้าหกดาวน่าจะมาเร็วๆนี้นะเพราะว่ารู้สึกว่าอันเนี้ยมันเป็นมันเป็นห้าดาวเก่าครับแล้วคือถ้าเกิดจะทำ orb ออกมามันก็คือรวมร่างเป็นเบจิโต้ไม่ได้มันก็จะลำบากนะไม่ก็ buff ก็ได้นะครับแต่ไม่น่าได้แล้ว <laughs> นี่คือขั้นสามนะ damage อยู่ที่ แปดพัน นะครับ แปดพันสิบ หกวิโจมตีหนึ่งทีเป็นทรงโคนนะครับเราปรับเป็นลาดแล้วกันแต่คือการวางจอมันบูแต่ละครั้งผมรู้สึกว่ามันมันถูกมากๆเลยนะเออมันมันถูกจริงๆนะครับมันแค่เท่าไหร่เองอ่ะมันแค่สี่ร้อยเองนะครับแล้ว damage พอวางคือคือ หนึ่งพัน นะฮะอันนี้คือเยอะมากนะครับแต่คือมันไม่ดีช่วงแรกอันนี้ผมพูดจริงๆคือมันไม่ดีช่วงแรกตรงที่ว่ามันตีเดี่ยวครับเอาขั้นต่อไปนะครับใช้เงิน หนึ่งพัน นะลบ ศูนย์จุดหนึ่ง วินะครับตอนนี้หกวิโจมตีหนึ่งทีนะก็ถ้าลบไปก็คือ ห้าจุดเก้า วิโจมตีหนึ่งทีนะครับก็ไม่ค่อยต่างเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ damage เพิ่มมาอีก สองพัน ป่ะ ใช่ครับ สองพัน ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่น ดูดิ damage ตอนนี้ขั้นสี่นะครับใช้เงินไป ประมาณเท่าไหร่นะ ประมาณ สองสามพัน วะเออ น่าจะประมาณนั้นนะครับ นี่ตอนนี้เราใกล้จะอัพเต็มแล้วนะ แล้วคือตอนนี้บูนะครับ มันใกล้อัพเต็มใช่ไหม มันก็จะใช้เงินเยอะมากๆครับ ถ้าเกิดเราอัพขั้นต่อไปใช้เงิน ห้าพัน นะ แต่ว่ามันจะลบ ศูนย์จุดสอง วินะครับ แล้วก็ระยะเพิ่ม ห้า แล้วจะตีเป็น เป็นแบบ เอ แอล อี นะ แล้วก็ตีแอร์ด้วยนะครับ อันนี้คือถือว่าดีนะฮะ แต่ว่าใช้เงินโคตรเยอะเลยนะครับ นั่นก็คือ ห้าพัน นะฮะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาอัพเลยดีกว่า เงิน ห้าพัน นะครับ damage เพิ่มมาอีก สองพัน โอเค ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย นะฮะ โอ้โห แล้วดูท่าครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วแหละนะฮะ แต่ว่าอันนี้คือมาให้รีวิว orb นะครับ damage ก็ทั้งวงเนี่ย ก็หกวิเนาะ ก็คือ ก็คือหกวิอ่ะ มันก็แค่ห้าจุดเจ็ดวิก็คือหกวิแล้วมั้ง ตีกลมๆก็คือหกครับ แต่ว่ามันก็เร็วนะ มันก็เร็ว อ่า อันนี้คือท่าของจอมมันบูนะครับผม ในอัปเกรดรองท้ายนะครับ เดี๋ยวเราจะอัปเกรดอีกขั้นหนึ่งนะครับ ก็เพิ่ม damage ไป โอเค ตอนนี้ damage แบบตันๆเลยนะ เวลแปดสิบนะครับ เราอัพเต็มนะฮะ damage อยู่ที่ หมื่นเจ็ดพัน นะครับ อ่า นี่คือ นี่ครับทุกคน ไม่ต้อง ไม่ต้องอะไรเลยนะ ตีแอร์ได้เลยด้วย ดู เฮ้ย ไม่ต้องนะครับ เพราะว่าจอมันบูคือมันดีตรงเนี้ยที่มันแพงคือมันตีแอร์ด้วยนะครับ ถ้าให้คะแนน orb ตัวนี้นะ ผมให้ แปด เต็ม สิบ นะครับ เพราะว่ามันทำให้จอมันบูนั้นรู้สึกว่าน่าเล่นขึ้นนะครับ แต่ว่ามันใช้เงินเยอะขึ้น เออ มันใช้เงินเยอะขึ้นนะฮะ ค่อนข้างแพงเลยนะ เออ เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรามาคำนวณกันอีกทีนึง โอเค ทุกคน ตอนนี้ผมวางตรงนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ครบแล้ว เดี๋ยวเราจะลองวางจอมันบูนะครับ แปดตัวนะฮะ นี่เราก็วางให้มันติดๆกันเลย นี่วางให้มันติดๆกันเลย เดี๋ยวมันวางไม่ได้ นี่วางให้ติดกันเลยครับ แล้วก็อัพตัน วางให้ติด แล้วก็อัพตัน เรามาดูซิว่าพลังของจอมันบูนั้น มันจะ overpower ขนาดไหน นี่ อัพตัน โอ้ผมเริ่มมองไม่เห็นแล้ว เอฟเฟกต์เยอะเกิน นี่ ก็วางยังไงดี ผมคิดว่าวางแบบ แบบนี้ไปเลยก็ได้นะ ไม่เป็นไร อ่า วางไป โหดูครับ เอฟเฟกต์อลังการงานสร้างมากๆ ดูครับ นี่ โอเค น่าจะครบละ เนาะ น่าจะครบละ โอเค ครบแล้วนะครับ นี่คือทั้งหมดแปดตัวนะ แปดตัว เออว่าผมลืมดู เรามาลองนับเงินไปพร้อมๆกันนะ ว่าเป็นเท่าไหร่นะครับ โอเค วาง สี่ร้อย นะครับ อัพ ห้าร้อยเจ็ดสิบ นะครับ อัพ ห้าร้อย นะครับ อัพ แปดร้อย นะครับ อัพ หนึ่งพัน นะครับ อัพ ห้าพัน นะครับ อัพ สองพัน นะครับ บอกเลยว่าตัวหนึ่งนะครับ ผมก็ประมาณหมื่นกว่าๆนะ หมื่นกว่าๆก็ถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยวผมจะขอวางเออร์วินไว้ด้วยแล้วกัน พอเรา buff เนี่ย จอมันบูเราก็จะ overpower ขึ้น แล้วเรามาดูครับว่าจอมันบูเราจะ overpower ขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ตีไม่พักเลยนะ โอ้นี่ถ่ายรูปเลย อืมเฮ้ จอมันบูโหเก่งเหลือเกิน นี่เราก็จะปล่อยไปนะครับ ให้ถึงประมาณ สี่สิบ wave นะ เดี๋ยวเราจะกลับมานะครับ สักครู่หนึ่งครับ โอเคครับผมทุกคนครับ ตอนนี้ wave สี่สิบ นะครับ ผมปล่อยพาปล่อยผ่านมา wave สี่สิบ แล้ว จะขออนุญาตปิดเอฟเฟกต์นะครับ ผมก็คงรู้กันแล้วใช่ไหมว่าจอมันบูนั้นมีเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ นี่ผมวางบูไว้ตามนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะขอ วาง อ่าเขาเรียกอะไรนะ เบจิโต้นะครับผม โอเค ทุกคนผมวางเบจิโต้ครบแล้ว ไม่ครบสิ เอาเป็นว่าอัปเกรดตัน พอพอแบบพอตันละ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะครับผมทำการ buff นะฮะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าจอมันบูนั้น damage อยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ปกติคือ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ใช่ไหม buff เลยครับผม buff มานะฮะ นับหนึ่งครับ ประมาณประมาณขึ้นใกล้ๆตัว O ปุ๊บเรากดอีกทีนะ กดเลยแล้วกันตามสองหนึ่ง โป๊ะ คราวนี้เดี๋ยวจะงงนะครับว่าตรงกลางนี้มีไว้เพื่ออะไรนะครับ อันนี้ปล่อยไว้นะครับ ปล่อยไว้เพราะว่าผมวางผิดนะครับ ตอนที่ผม set up คือผมจะให้มันโดนเบจิโต้ด้วยผมเลยเอา เออร์วินมาวางอีกสองตัวตรงนี้ ช่างมัน เราจะรอ buff ตัวนี้ นี่เรา buff ปุ๊บ ดูครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นี่คือเยอะมากนะครับ ห้าหมื่นหนึ่งพัน นะ damage ครึ่งแสนนะครับ จะเรียกว่าครึ่งแสนก็ได้นะ คือมันเยอะมากนะครับสำหรับจอมันบู แน่นอนครับว่าเบจิโต้เนี่ยมันห้าแสนนะ ห้าแสนนี่คือสิบเท่าของปกติเลย ถ้าถามว่าแนะนำไหม เอาจริงๆ คือตัวมันเล่นได้นะครับ ก็สามารถสุ่มมาเล่นกันได้นะ แต่ถ้าเอาดีๆ คือผมว่าแนะนำไปสุ่มตัวอื่นน่าจะดีกว่านะครับ ตัวนี้รู้สึกว่ามันใช้ค่าคอร์สเยอะเกินนะครับ ก็คือต้องหมื่นหนึ่งนะ แต่ว่ามันตีได้ทั้งแอร์นะครับ แล้วก็ถ้าสุ่มได้เนี่ย ถ้าเกิดเราอยากให้มันแรงเนี่ย เราก็ต้องไป ไปเอา orb อีกนะครับ ซึ่งมันค่อนข้าง ค่อนข้าง จริงๆ มันก็ใช้คำว่าแพงก็ได้แหละ แต่ว่าสำหรับคนที่ชอบดราก้อนบอลก็สามารถเก็บได้เช่นกันนะครับ ซึ่งก็ผมก็เป็นคนหนึ่งที่เก็บ เก็บ orb นะครับทุก orb นะฮะ แล้วก็ชอบดราก้อนบอลด้วย ฉะนั้นถึงแม้ถึงแม้ว่าจะเป็นตัวร้ายนะครับ แต่ผมก็ชอบนะ รอในอนาคตนะ ถ้าเซลมานี่คือดีเลยนะครับผม ก็โอเค ในวิดีโอนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชม ไว้เจอกันในวิดีโอหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย